ถ้าไทยรบกับว้าปั้งปุ๊บยาบ้าแพงขึ้นทันทีเลย การส่งจะลำบากนะครับ จากเม็ดหนึ่ง10 บาทจะขึ้นเป็น 20 30 50 บาทนะครับ ของจะขาดใช่ลูก คือให้ทหารไทยเดินขึ้นดอยนะ ผมว่าแม่นทำท่าจะแพ้เขาเลยล่ะ <laughs> แค่เดินไปก็ตูดห้อยแล้ว เพราะทหารไทยเราเลียนแบบไอ้อเมริกาไงวันที่ 18 ท่านไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วครับ ถ้าเขาไม่ยอมย้ายไปจริง ๆ เจรจากันไม่เป็นผลก็อาจจะต้องเปิดการผลักดัน ระดับพื้นที่นะครับ ผมวิเคราะห์เอานะ ก็ต้องยิงปืนคอเตือนไปว่านี่เขตกูนะ แค่นี้นะ ไอ้ทางโน้นอาจจะยิงมาก่อนนะครับ ถ้ายิงแย่เข้ามาอีคราวเนี้ยมึงเป็นเรื่องเลยนะครับ เป็นเรื่องเลยครับ เป็นเรื่องก็จะมีปุ๋ยตาว้าแดงอะสิ ไม่ได้ โอ้โห อาวุธของประเทศไทยมันดีกว่าเยอะ ไม่ใช่ไทยปอดแหกแล้วหนูอย่าไปพูดอย่างนั้น ไอ้ห่าไปรบกับลาวกับเขมรกับพม่ากับว้าอะไรมันไม่ใช่ปอดแหกใครเขาจะไปปอดแหกแล้ว ถ้าไปบอกผู้ใหญ่ปอดแหกผู้บัญชาการทหารบกทหารอากาศปอดแหกเขาไม่ได้ไปถือดาบรบกันเมื่อไหร่ แค่เขาสั่งนี่มันก็แย่แล้วนะครับ มันไม่ได้เขาสู้กับเราไม่ได้ ท่านไม่ต้องไปห่วงแล้วครับ เดี๋ยวก็ดูไปครับอีกไม่กี่วันก็จะวันที่ 18 แล้วนะฮะไม่ได้แล้วครับ เขาไม่มีศักยภาพจะมายิงถึงเราแล้วครับ ไอ้เราปืนใหญ่เราไป เครื่องบินไปอย่างเงี้ยโอ้โหมันก็ปุ๋ยตาวาเท่านั้นแหละนะเขาสู้เราไม่ได้ อย่าไป รังแกกันเลยนะครับ ถ้า ทหารไทยใช่ไหมฮะถ้าไปปะทะกันด้วยกำลังพลรบ คือให้ทหารไทยเดินขึ้นดอยนะ ผมว่าแม่นทำท่าจะแพ้เขาเลยล่ะ <laughs> แค่เดินไปก็ตูดห้อยแล้ว เพราะทหารไทยเราเลียนแบบไอ้อเมริกาไงรองเท้าบูทเครื่องอะไรต่ออะไรแต่งองค์ทรงเครื่องอะไร มันไม่ได้เดินพื้นราบ โอ้ยถ้าจะเข้าไปปะทะกันด้วยกำลังพลรบ อย่าส่งทหารหลักไปครับ ทหารหลักเรายังไม่เชี่ยวชาญการรบครับ ต้องส่งทหารพรานไปครับ ส่งทหารพรานไปครับนะครับและอาวุธให้ทหารพรานเราไปเนี่ยทหารพรานนะพอแล้วครับ ทหารหลักก็ใช้อย่าไปเพิ่งไปพูดดีกว่านะครับ เดี๋ยวให้มันมีเหตุการณ์ก่อนค่อยบอกกันนะครับ ให้มีเหตุการณ์ก่อนค่อยบอกกันนะครับ อย่าเพิ่งไปพูดเลยนะครับ ผมคิดว่าว้าเขาเจรจากับเรามากกว่า เขาไม่กล้ารบกับเราแล้วครับนะฮะส่วนไอ้ใครที่มาบอกว่าว้าพร้อมที่จะตีเชียงรายเชียงใหม่พวกโถไอ้เฮียแม่นดูดยาม้ามากี่เม็ดเนี่ยมาพูดตอนนี้ผมรู้เลยคนที่ถามว่าไทยจะรบกับว้าหรือเปล่าเนี่ยไอ้พวกดูดยาม้าไอ้พวกนี้นะจะสต็อกสินค้า ถ้าไทยรบกับว้าปั้งปุ๊บยาบ้าแพงขึ้นทันทีเลย การส่งจะลำบากนะครับ จากเม็ดหนึ่ง10 บาทจะขึ้นเป็น 20 30 50 บาทนะครับ ของจะขาดใช่ลูกของจะขาดไอ้พวกดูดยานี่จะเครียดมากเลยนะครับ จะตุนสินค้าสิมึงอะนะครับ เตรียมขึ้นราคารอไว้เลย ไอ้ห่ามึงทำเป็นเงินบิตคอยทำเป็นทองเลยนะ <laughs> ถามจังเลยไทยจะรบกับว้าหรือเปล่านะครับ มันบอกอย่าเอาเครื่องบินไปทิ้งบอม ว้านะครับ แหล่งผลิตสูญหายและชิบหายเลยไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาดูดเลยนะครับ น่าจะเป็นพวกเมายานะครับกลัวยาบ้าแพงนะครับเตรียมซื้อสต็อกไว้ตำรวจรู้แล้วมึงเหอะไม่ได้หรอก พวกคุณที่จริงนะมันมาตั้งแหล่งผลิตติดแนวชายแดนเราการขนส่งมันก็สบายขึ้นอะไรขึ้นทำให้ยาบ้าถูกนะถ้าปะทะกันเที่ยวนี้แล้วเฮียการขนส่งลำบากนะต้องแบกจ้างคนขนนะครับคราวนี้แล้วมึงแพงขึ้นแน่ๆเลยผมคิดว่าน้องๆที่มาถามเนี่ยต้องดูดยาแน่ติดยาบ้าแน่นะครับวิตกกังวลนะครับกลัวของจะแพงนะฮะเลยเป็นห่วงเหลือเกินถ้าปะทะกันจริงๆไทยใหญ่ช่วยเราแน่เพราะไทยใหญ่เขาเป็นคู่แค้นก็ว้าอยู่แล้วครับจังหวะที่ไทยกระแทกไปเนี่ยนะไทยปะทะเนี่ยไทยใหญ่ก็อัดเข้าไปพม่าก็ต้องมาช่วยว้าคราวนี้เป็นลูกโซ่เลยนะครับก็ดีครับมัวปะทะกันทางนี้ก็เลียงยึดโน่นเลย <laughs> ก็เลียงบุกยึดมันมีชนกลุ่มน้อยที่เป็นกองกำลังติดอาวุธในพม่านี่สัก50เชื้อชาติละมั้งมาเนี่ยนะครับพม่าเองเขาก็ไม่ค่อยกล้าหรอกครับใช้เจรจากันแต่ว่าไอ้พวกที่วิตกกังวลเรื่องไทยจะรบกับว้าเนี่ยผมว่าพวกดูดยาบ้างั้นแหละมันวิตกกังวลกลัวยาบ้าจะขึ้นราคาพวกนี้ เขาเดินป่าเก่งกว่าเรานะไอ้ทหารพม่าทหารว้าทหารกะเหรี่ยงทหารไทยใหญ่เนี่ยนะเขาจะเดินป่าเก่งกับเรานะครับเครื่องแต่งกายเขามันไม่ค่อยลุงลังพม่าเขาไม่มาลบอะไรกับเราแล้วครับเพราะว่าปัญหาภายในเขาก็ปวดหัวปวดกระบาลอยู่แต่ปฏิวัติมาแล้วกองก็ต่อต้านกันเยอะแยะเลย